กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักเล่นเกมทุกคนด้วยนะครับ และแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาถึงเนี่ยผมรอมานานมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ แม่ชีทะเลใต้เนี่ยจอมยุทธตัวสุดท้ายในคลาสตำนานนะเป็นคลาสตำนานเนี่ยเป็นคลาสที่เราสามารถจับต้องได้มากที่สุดแล้วนะครับดีที่สุดแล้วก็สามารถจับต้องได้ที่สุดแล้วนะสำหรับสายฟรีอย่างผมนะครับ แม่ชีทะเลใต้นะครับหลังจากการแบบ ไปสักการะรูปปั้นอย่างบ้าคลั่งนะครับ <laughs> หัวเข่านี่ถลอกหมดแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครบสิบชิ้นส่วนแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ อืม damage เพิ่มเข้ามา สามแสนหกหมื่น นะครับสำหรับแม่ชีทะเลใต้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับมีกลุ่ม กลุ่มของจอมยุทธนะครับนะเปิดใช้งาน พลังต่อสู้เพิ่มเข้าไปอีกเอ่อหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนห้านะครับ เอช พี บวกสามแสนนะครับโจมตีบวกเอ่อ เจ็ดพันห้า นะครับป้องกันอีก สามพัน นะครับเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ มาอัพเวลสักหน่อยนะครับ อัพเวลเขาสักหน่อยนะครับ อ่าอัพเวลเสร็จแล้วนะครับก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์สักหน่อยนะครับ อุปกรณ์ลมเหลือแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอมีไอ้นี่อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ไปให้หมดเลยนะครับแล้วเราหาอุปกรณ์ไปใส่เออ แม่ชีทะเลใต้เรานะครับ อ่า อ่ะใส่ไปให้หมดเลยนะครับ สำหรับแม่ชีทะเลใต้นะครับ ใส่เท่าที่มีก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู skill เขาสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวออกรบก่อน ออกรบด้วยนะครับ อืมเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาแม่ชีทะเลใต้ใส่เข้าไปนะครับ skill ของแม่ชีทะเลใต้นะครับอัญเชิญหุ่นไม้นะครับสืบทอด เอช พี สูงสุดของผู้เล่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเอ่อหน้าตานะครับหน้าตาของแม่ชีทะเลใต้สักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของเขานะ เป็นคุณผู้หญิงสุดเซ็กซี่นะครับที่ลอยได้นะครับ เซ็กซี่จริงๆนะดูดิดูหุ่นเขาดิ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตอนแปลงร่างดีกว่านะครับ แปลงร่างฟึบ อ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ skill ultimate นะครับ skill ultimate เฮ้ย เสกหุ่นมาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> เสกมาแบบนี้เลยนะครับ <laughs> เออก็แปลกดีเหมือนกันนะครับสำหรับแม่ชีทะเลใต้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับจอมยุทธแม่ชีทะเลใต้นะครับจอมยุทธตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ แต่มาดูหุ่นสวยสุดแซ่บของแม่ชีทะเลใต้ต่ออีกสักหน่อยนะครับ อืมเนี่ยความจริงเราสามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อธิบายจอมยุทธเนี่ยนะครับ วีรบุรุษกับหินจิตกระบี่ได้รับจากกิจกรรมซุ้มจอมยุทธนะครับ วีรบุรุษต้องตั้งค่าออกรบแล้วนะครับ จึงจะสามารถแปลงร่าง ในการต่อสู้ได้นะครับ สามนะครับใช้กลุ่มวีรบุรุษนะครับจะได้พลังต่อสู้เพิ่มนะครับ สี่ใช้จิตกระบี่แล้ววีรบุรุษทั้งหลายในเวลาแปลงกายจะระเบิด skill จิตกระบี่นะครับ สรุปง่ายๆนะครับไอ้ skill จิตกระบี่เนี่ย มันจะมีผลก็ต่อเมื่อเราเราแปลงร่างเป็นจอมยุทธนะครับ มันไม่ได้แบบ อยู่เฉยๆแล้วก็มีผลเลยนะครับ เป็น skill ที่โกงมากๆนะครับ จิตกระบี่นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปจิตกระบี่ก็ฝากไปดูด้วยนะครับวิธีหลอมจิตกระบี่กระบี่ดังอะไรเนี่ยนะครับ อ่ะโอเค bye bye ไปแล้วนะครับ กดไลค์ให้ด้วย